สวัสดีครับ ผมชื่อนายอนุพงษ์เหล็กดีครับ เป็นทีมนักข่าวน้อยนะครับ อยากจะมาขอสอบถามความคิดเห็นของท่านผอนะครับ เกี่ยวกับการจัดงานวันนี้ครับ อยากจะขอความคิดเห็นครับผม
ในการจัดงาน ครบรอบวันคล้ายวันสถาปนา เก้าสิบสี่ ปี โรงเรียนผดุงนารีของพวกเรานะครับ เป็นงานที่พวกเราจัด กันเป็นประจำจนเป็นประเพณีของโรงเรียน ซึ่งทางโรงเรียนก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีงาม คณะครูบุคลากร ลูกๆนักเรียน รวมไปทั้ง ภาคีเครือข่ายอันได้แก่สมาคมผู้ปกครองครูโรงเรียนผดุงนารี สมาคมศิษย์เก่า โรงเรียนผดุงนารี มูลนิธิต่างๆ รวมทั้งกลุ่มข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการ ซึ่งเรียกว่ากลุ่มสายใยรักผดุงนารีได้มาร่วมกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมก็จะมีสองภาคส่วน ส่วนแรกก็คือการทำบุญตักบาตร แล้วก็เจริญพระพุทธมนต์โดยพระสงฆ์เก้ารูป เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ ทุกคน ที่อยู่ในครอบครัวผดุงนารีนะครับ ส่วนที่สองก็มีกิจกรรมที่ เป็นกิจกรรมมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน ซึ่งปีนี้เราได้ระดมทุนจากทุกภาคส่วน จนได้ทุน สำหรับมอบให้ ลูกๆนักเรียนของพวกเราหลายประเภท อันได้แก่ทุนเรียนดี ทุนที่นักเรียนที่มีพัฒนาการทางการเรียน ทุนนักเรียนที่มีจิตอาสาช่วยกิจกรรมต่างๆ รวมทั้งนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษอันได้แก่พวกทางวิชาการกีฬาดนตรีศิลปะต่างๆ ซึ่ง ปีนี้ได้งบประมาณจำนวน เจ็ดแสน บาทเศษมามอบให้ลูกๆนักเรียน ซึ่งก็จะถือเป็นประเพณีที่จะ ดำเนินอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ขวัญกำลังใจลูกๆ ที่จะส่งเสริมให้ลูกที่แต่ละคนได้มีกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนนะครับ จึง เห็นว่ากิจกรรม วันคล้ายวันสถาปนาของโรงเรียนผดุงนารีเป็นกิจกรรมที่ดี แล้วก็คงจะมีการพัฒนาต่อไปครับ
ทีมนักข่าวน้อยก็ขอขอบคุณท่านผอ.ประพัฒน์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริวิมลกองการค่ะ เป็นทีมนักข่าวน้อยขออนุญาตสอบถาม เกี่ยวกับกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนผดุงนารีครบรอบ เก้าสิบสี่ ปีนะคะ เกี่ยวกับรูปแบบการจัดกิจกรรมมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรคะ
เอ่อเป็นกิจกรรมที่ ที่น่ารักอบอุ่น และก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ทางโรงเรียนผดุงนารีเคยจัด มาเป็นประจำนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ที่ดีนะครับ ที่เห็น ครูบาอาจารย์ซึ่ง เอ่ออดีตครูโรงเรียนผดุงนารีหลายๆรุ่นท่านท่านได้มาพบปะมาทำบุญร่วมกัน ซึ่งก็ เป็นความอบอุ่นที่ชาวผดุงนารี ที่เคยทำกันมาครับก็ดีก็ เป็นความรู้สึกที่ ที่อบอุ่นนะครับที่เอ่อ รู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเองครูเองนะครับ เอ่อโดยเฉพาะสภานักเรียน เราก็ได้ดูแลซึ่งกันและกัน เป็นประเพณีวัฒนธรรมที่สวยงามที่ควรจะเอ่อ ดูแลไว้เรื่องนี้นะครับ
นะคะเกี่ยวกับการกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนผดุงนารีครบรอบ เก้าสิบสี่ ปีนะคะเอ่อเกี่ยวกับรูปแบบการจัดกิจกรรมนะคะ มีความเหมาะสมหรือไม่นะคะอย่างไรคะ
ก็มีความเหมาะสมครับ ก็มีการจัดแถวนะครับเป็นระเบียบแล้วก็เอ่อมาแต่เช้าครับเหมาะสมทั้งเรื่องเวลาทั้งเรื่องสถานที่ครับ
เอ่อแล้ว ความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนบ้างคะ
ก็มีความประทับใจครับก็ถือว่ามีความยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นทุกๆปีครับตั้งแต่ปีแรกที่จัดมาแล้วก็จนถึงปีนี้ครับ
ค่ะ แล้วคุณครูมีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับงานนี้ไหมคะ มีแนะนำเรา
ถ้ามีการจัดขึ้นอีกก็ขอให้เอ่อมีการจัดระบบที่ดีขึ้นนะครับก็คือเอ่ออยากให้พระท่านสามารถเดินวนหรือว่าเดินไม่วนก็ขอให้เป็นแนวเดียวกันนะครับบางแถววนบางแถวไม่วนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะขอขอบคุณเกี่ยวกับข้อเสนอแนะนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ่อคุณครูรู้สึกยังไงบ้างคะเกี่ยวกับการจัดงานวันนี้คะ
รู้สึกภาคภูมิใจมาก แล้วก็ตัวเองเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้ด้วยนะคะดีใจมากๆที่ อย่างน้อยๆเราก็เป็นจุดหนึ่งนะคะที่ได้เสริมสร้างช่วย กิจกรรมต่างๆในโรงเรียน แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆ
ขอขอบคุณคำแนะนำจากคุณครูนะคะเอ่อวันนี้ก็คงขอขอบคุณสำหรับคำสัมภาษณ์นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายปฏิภากรกันปัญญาเป็นทีมนักข่าวน้อย ขออนุญาตสอบถามคุณครูเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนผดุงนารีครบรอบ เก้าสิบสี่ ปีนะครับ เกี่ยวกับหนึ่งครับ รูปแบบการจัดกิจกรรมมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรครับ
ครับผมสำหรับรูปแบบการกิจกรรมนะครับ ก็มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับมีมีการเชิญผู้ที่ผู้ที่ได้ได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เป็นครูที่เกษียณอายุ และก็ในการมอบทุนการศึกษาก็ก็มีนักเรียนที่ทำกิจ ทำเพื่อโรงเรียนทำเพื่อส่วนรวมแล้วก็เป็นกิจกรรมจิตอาสาหลายอย่างถือว่าเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งครับ
ครับผมแล้วคุณครูคิดคุณครูมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมนี้ครับผม
ครับผม สำหรับกิจกรรมการมอบทุนการศึกษาในวันสถาปนาโรงเรียนนะครับก็จะเป็นการส่งเสริมให้นักเรียน มีความมุ่งมั่นที่จะทำความดีแล้วก็ทำหน้าที่ของการเป็นนักเรียนให้สมบูรณ์แบบถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับครับ
แล้วคุณครูมีข้อเสนอแนะหรือข้อคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมไหมครับผมในการ
ในการจัดกิจกรรมตรงนี้นะครับถ้าถ้าถ้าเพิ่มถ้าเพิ่มรูปแบบออกมาที่ที่ที่บอกว่าให้นักเรียนที่ได้รับทุนแต่ละทุนเนี่ยให้เขาได้แสดงความสามารถอาจจะเป็นหน้าเวทีอาอาจจะเป็นการแสดงผลงานจัดบูธจัดอะไรร่วมด้วยเพื่อเพื่อให้ผู้ที่ได้มามอบทุนได้ได้มองเห็นถึงความสามารถในในตัวของนักเรียนที่ได้รับทุนจะดีมากกว่านี้ครับผม
ครับทีมนักข่าวน้อยขอขอบคุณคุณครูนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวประกายฟ้ามิกุลาค่ะ ขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับเอ่อเอ่อรูปแบบการจัดกิจกรรมในวันนี้เหมาะสมหรือไม่อย่างไรค่ะ
ก็เหมาะสมมากนะคะ เพราะว่าให้ทุกคนได้มาร่วมทำบุญตักบาตรด้วยกันค่ะ แล้วก็ได้บุญด้วย แล้วก็ได้รูปไปทำ port ด้วย ค่ะ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะเกี่ยวกับเอ่อกิจกรรมวันนี้ค่ะ
อ่ารู้สึกอิ่มบุญมากเลยค่ะ แล้วก็ รู้สึก ดีค่ะที่ได้มาทำบุญกับเพื่อนกับคุณครูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ มีข้อเสนอแนะอย่างไรบ้างคะ
เออก็คือว่ายังไม่ได้ใส่ครบทุกองค์อะค่ะก็คือพระ พระกับเณรเนี่ยเดินเร็วมากๆเลยค่ะก็เลยใส่ไม่ทันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมก็ว่าเหมาะสมนะครับ แต่ว่าในช่วงเช้านี้ ตอนที่ใส่บาตรพระนี่อาจจะแบบว่ายังไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากที่เท่าที่ควรนะครับ ผมว่าการจัดการของโรงเรียนเราน่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะฮะก็อยากเสนอในตรงนี้นะฮะให้มีการ ตรงใส่บาตรนะฮะว่าผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับผม
ถามว่ามีความเหมาะสมไหมมีความเหมาะสมมากเลยค่ะ เพราะว่า จากความคิดของคุณเนาะนานๆทีจะได้เห็นการจัดกิจกรรมแบบนี้ เพราะว่าจากที่เราอยู่โรงเรียนเดิมเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นไม่ได้ไม่ได้เห็นเลยแล้ว พอมาเจออย่างเงี้ยแล้วเออมันเป็นความรู้สึกที่การจัดกิจกรรมที่แปลกใหม่และเหมาะสมทั้งในเรื่องของสถานที่เวลาหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ อันเนี้ยเหมาะสมดีนะคะ เพราะว่าถ้าอย่างเรากลับโรงเรียนเดิมเนี่ย เราไม่ค่อยมีโอกาสได้กลับโรงเรียนเดิม ซึ่งศิษย์เก่าที่จบไปเนี่ยเขาจะได้มีโอกาสกลับมาก็ต่อเมื่อหนึ่งก็คือวันทำบุญโรงเรียนก็คือวันสถาปนาก็คือวันนี้ เหมือนตอนที่ครูตักบาตรครูก็เห็นคนที่กลับมาจากโรงเรียนกลับมาจากที่อื่นเยอะมากเลยที่เขามาตักบาตรเพราะว่าร่วมทำบุญโรงเรียนด้วยกันเนี่ยมันทำมันเป็นหนึ่งคือการรวม รวมนิสิตหรือว่านักเรียนที่เคยจบไปแล้วกลับมาเนี่ยค่ะรรู้สึกดีมาก
แล้วความรู้สึกในวันนี้ล่ะคะที่ได้ร่วมกิจกรรม
ก็รู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติอย่างมากนะครับ ก็ถือว่าได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับในโอกาสครบรอบ เก้าสิบสี่ ปีนะครับ ซึ่งเมื่ออีกกี่ปีก็จะครบร้อยปีแล้วนะครับ ก็อยากให้มีกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ แล้วคุณครูมีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับงานนี้ไหมคะ
ก็ข้อเสนอแนะนะครับ ก็อยากให้เป็นในส่วนของเรื่องทุนนะครับ อาจจะขยายทุนให้มากขึ้น วันนี้ก็ สี่ร้อย กว่าทุนใช่ไหมครับ ในปีหน้าอาจจะเป็น หนึ่งพัน ทุน สองพัน ทุน อย่างเงี้ยครับ ให้ทุกคนได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในกิจกรรมวันสถาปนาโรงเรียนของเราครับ
ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ก็มีความเหมาะสมดีครับ อย่างเช่น ตอนตักบาตรครับ ก็เรียบร้อยดีครับ พระก็เดินเป็นระเบียบดีครับ
ค่ะอ่าแล้วความรู้สึกอ่าต่อกิจกรรมในวันนี้ล่ะคะ รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดีครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีครับ
อืมโอเคค่ะ แล้วน้องมีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับเอ่อการกิจกรรมวันนี้ไหมคะ
ไม่มีครับ เพราะว่าดีหมดทุกอย่าง
มีความเหมาะสมมากเลยนะคะ เพราะว่ากิจกรรมออกมาดีแล้วก็โอเคมากๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วน้องมีความรู้สึกต่อการกิจกรรมเอ่อในวันนี้ยังไงคะ
รู้สึกอิ่มบุญค่ะ
ค่ะ แล้วน้องมีข้อเสนอแนะอะไรไหมเกี่ยวกับงานในวันนี้คะ
ไม่มีค่ะ เพราะว่างานในวันนี้ออกมาดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นทีมนักข่าวน้อยนะคะ วันนี้นะคะขออนุญาตสอบถามนะคะ เกี่ยวกับการจัดกิจกรรมนะคะ วันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนผดุงนารีจังหวัด รอบ เก้าสิบสี่ ปี เกี่ยวกับรูปแบบการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรคะ
มีความเหมาะสมค่ะเพราะว่าเอ่อพระอาจารย์ก็แบ่งเป็นสองสายก็รู้สึกว่ามีความเหมาะสมกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาค่ะ
แล้วมีความรู้สึกอย่างไรต่อกิจกรรมในครั้งนี้คะ
เอ่อรู้สึกดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าโรงเรียนเราก็ดีมากๆเลยค่ะ
มีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับกิจกรรมครั้งต่อไปไหมคะ
ก็ให้แบบว่ากระชับเวลาให้มากขึ้นค่ะค่ะก็ขอบคุณนะคะ
อ่าคิดว่าคิดว่ามีความเหมาะสมนะครับเพราะว่า วันสถาปนาโรงเรียนก็มันมันเป็นเสมือนวันเกิดของโรงเรียนใช่ไหมครับก็เหมือนวันเกิดของเราที่แบบว่าในวันเกิดของเราเราจะมีการทำบุญตักบาตรอะไรแบบนี้ครับถือว่าแบบมีความเหมาะสมแล้วครับ
แล้วมีความรู้สึกอย่างไรต่อกิจกรรมในครั้งนี้คะ
สำหรับครั้งนี้นะครับก็รู้สึกว่ามีความ ครับเพราะว่า นานๆทีเราจะได้เข้าวัดอะไรเงี้ยครับแต่ทีเนี้ยคือเรามาโรงเรียนแต่ว่ามีการให้ทำบุญตักบาตรก็ไม่ไม่จำเป็นว่าเราต้องทำบุญที่วัดเสมอไปอะไรเงี้ยครับมีการให้เราทำบุญตักบาตรได้ร่วมทำบุญกับนักเรียนคุณครูเพื่อนร่วมงานนะครับก็เลยรู้สึกว่ามีความสุขดีครับเพราะว่าแบบไม่ค่อยได้เข้าวัดบ่อยครับตั้งแต่ช่วงมาอยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ แล้วมีข้อเสนอแนะในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ไหมคะ
อ๋อถ้าเป็นข้อเสนอแนะนะครับจากที่มองนะครับก็จะมีซุ้มถ่ายรูปนะครับที่มีความสวยมากแต่ว่า จัดมุมไว้มันย้อนแสงครับทำให้แบบเวลาถ่ายรูปออกมา เสนอแนะตรงนี้นะครับว่าถ้าเราจัดงานในตอนเช้าอย่างเงี้ยเราต้องดูมุมของแสงอะไรแบบนี้ครับเวลาถ่ายรูปออกมาจะได้มีความสวยงามงานก็จะแบบมีความแบบ เราจะมีรูปลงอะไรแบบเนี้ยครับเยอะแยะมากมายนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เหมาะสมแล้วก็แบบว่าดูคึกคื้นเคงดีครับผมแล้วก็บรรยากาศดูอบอุ่นดีครับครับผมตัวเองต้องตื่นเช้าครับแล้วก็แล้วก็รู้สึกดีครับที่ได้ใส่บาตรกับเพื่อนๆกับเห็นใครๆหลายๆคนได้ทำบุญร่วมกันครับผม
อืมแล้วมีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการจัดงานเอ่อเพิ่มเติมไหมหรือว่ายังไงคะ
ข้อเสนอแน่เหรอครับก็แบบไม่มีครับงานวันนี้ก็ออกมาค่อนข้างโอเคเลยครับผม
เอ่อเอ่อพี่ๆก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลเนาะขอบคุณค่ะ
ครับ